สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ สิบนะคะมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะซึ่งตรงกับวันอังคารสีชมพูค่ะพี่น้องค่ะเป็นประจำทุกวันนำแนวทางดีๆที่ไพ่ยิปซีชี้แนวทางไปปรับใช้นะคะพี่น้องท่านไหนที่ต้องการเช็คดวงส่วนตัวทัก ไอ ดี ไลน์นะคะตอนนี้มีโปรพิเศษอยู่หมดเขตวันที่ สิบห้ามิถุนายนนี้เท่านั้นนะคะพี่น้องค่ะเนาะเออพี่น้องก็ทัก ไอ ดี ไลน์มาแล้วก็จุดให้เหมือนเดิมค่ะนะคะเลขนำโชคนะคะของธูปไอ้ไข่วัดเจดีย์ขอได้ไหว้รับนะคะจุดให้นะคะขอพรกันนะคะพี่น้องจ๋านะแล้วก็ใครต้องการที่จะเช่าบูชาธูปของไอ้ไข่วัดเจดีย์นะมีไม่เยอะนะคะพี่น้องจ๋าเนาะเออก็นะคะทำบุญร่วมกันทัก ไอ ดี ไลน์สิบเก้าแท่งหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะ ฟรีส่งค่ะพี่น้องค่ะนะคะทัก ไอ ดี ไลน์มารอบส่งวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องค่ะเนาะตอนนี้ก็มีพี่น้องสั่งมาบ้างแล้วนะคะพรุ่งนี้คุณป้าหมอ ก็จะจัดส่งให้นะคะพี่น้องค่ะนะเอาอย่างนั้นกันเอาละค่ะเรามาดูกันว่าพี่น้องจะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรในวันพรุ่งนี้ มาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ เอาละสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะน่าจะโอเคอยู่นะโอเคในลักษณะว่าอาจจะมีเรื่องนะคะน่ายินดีที่ร่วมฉลองกันนะคะอ่าร่วมฉลองกันในเรื่องของ เอ่อเฉลิมฉลองงานมงคลนะประมาณนั้นหรือทำยอดขายถึงนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ก็มีความเซ็งเบื่อนะคะในบางครั้งอะเนาะเบื่อเรื่องเดิมๆเบื่อในเรื่องของบริวารนี่ประมาณนี้นะคะพี่น้องอันนี้เกิดความเบื่อความเซ็งเนี่ยแต่วันพรุ่งนี้อย่าเซ็งนะเดี๋ยวเงินจะไม่มานะนี่เงินมาแล้วถ้าเบื่อรอคอยเรื่องเงินนะในวันพรุ่งนี้ได้เงินแน่นะนะคะเงินก้อนโตๆเข้ามือเนี่ยนะคะพี่น้องคะนี่ดีขึ้นทุกเรื่องเลยนะเนี่ยนะเพราะนั้นอย่าเซ็งค่ะอย่าเซ็งค่ะลุกขึ้นมาค่ะนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ขานะขึ้นหนึ่งถ้วยอุดมสมบูรณ์ทั้งเรื่องของงานเงินนะคะโชคลาภสุขภาพดีขึ้นประมาณนี้เลยในวันพรุ่งนี้นะนะคะฉะนั้นใครที่เซ็งๆเหมือนกับสี่ถ้วยเนี่ยเราก็กระชุ่มกระชวยเข้าค่ะพี่น้องค่ะเพื่อที่จะรับเรื่องราวดีๆนะคะที่จะเข้ามาในวันพรุ่งนี้นะคะทุกเรื่องเลยนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะว่าอย่างนั้นกันค่ะ เอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหน นะคะเลขนำโชคมาจากไหนก็น่าจะมีตัวเลขที่มีคนส่งให้มอบให้นะคะเออหรือไม่ก็เป็นเลขหน้าไพ่ก็ได้เลขหน้าไพ่ก็ให้เลขสามสี่เก้าหนึ่ง สามสี่เก้าหนึ่งค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์ค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนมาดูกันค่ะพี่น้องวันจันทร์ก็นะคะในส่วนของบริวารครอบครัวก็มีความรู้สึกว่าเป็นห่วงนะคะหรือดูแลบริวารเป็นห่วงคนรักนะคะเป็นห่วงบุตรหลานคุณแม่ประมาณนั้นนะคะอืมก็น่าที่จะ ในลักษณะของการกังวลมากกว่านะคะที่จะดูแลเขาดีหรือเปล่าประมาณนั้นนะคะ อ่าแต่ในเรื่องงานยังคงที่จะ มีภาระงานหนักๆลุยๆอยู่นะคะพี่น้องคะแต่ว่าก็นะคะเอาไว้เอาอยู่เอารอดนะกิจการดีนะคะหุ้นส่วนดีกัลยาณมิตรดีนะคะพี่น้องคะในวันพรุ่งนี้ใครขายของออฟไลน์ออนไลน์ก็มีออเดอร์รัวๆล่ะค่ะพี่น้องวันจันทร์ค่ะทุกอย่างไม่ว่าจะเหนื่อยหนักแบบไหนอย่างไรในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันจันทร์ก็สามารถจัดการได้นะคะควบคุมได้นะคะในทุกเรื่องนั่นเองนะคะพี่น้องจ๋า เลขนำโชคมาจากไหนอ่าอาจจะเป็นเลขที่บ้านก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขนะให้เลขหกหนึ่งศูนย์สอง หกหนึ่งศูนย์สองค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันอังคารสำหรับพี่น้องวันอังคารเรื่องงานเด่นค่ะพี่น้องขานะงานกิจการโอเคค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องขาอ่ารอคอยรอจังหวะรอโอกาสในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะก็โอเคอยู่ค่ะพี่น้องขานะรอจังหวะที่จะขยับขยายในเรื่องใดๆก็แล้วแต่เนี่ยนะคะถึงเวลาที่เราจะดำเนินการได้แล้วนะคะพี่น้องขารอข่าวเรื่องอะไรอยู่จะได้รับข่าวดีนะคะข่าวในเรื่องของการงานกิจการนะคะเออขึ้นเอ็มเพรสราชินีพี่น้องวันอังคารรวยนะคะเออความอุดมสมบูรณ์บังเกิดขึ้นแล้วนะไม่ว่าจะเป็นงานเงินบริวารความรักความสัมพันธ์นะคะสำหรับไพ่ใบเนี้ยดีขึ้นจริงๆนะคะเออฉะนั้นแล้วในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันอังคารนะคะไพ่ดีหมดเลยค่ะพี่น้องค่ะเยี่ยมค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขนะคะเลขสี่เก้าหกสาม สี่เก้าหกสามค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางวัน พุธกลางวันนะคะสี่เหรียญขึ้นก็ขี้เหนียวเงินบริหารจัดการการเงินได้แล้วนะคะนี่สี่ดาบขึ้นระมัดระวังเรื่องของสุขภาพ ใครที่มีความรู้สึกว่าไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวร่างกายอ่อนแออ่อนเพลียนะคะพี่น้องคะก็พักผ่อนพักร่างซะหน่อยนึงนะคะนี่อย่างนั้นเลยในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์หน่อยค่ะนะคะอารมณ์ดูว่าจะโหยอารมณ์ฉุนเฉียวประมาณนั้นน่ะนะคะค่อนข้างที่จะ ตึงเครียดเอาจริงเอาจังมากเกินไปนี่ก็ไม่ดีเหมือนกันเนาะเดี๋ยวบริวารหนีหมดและโชคดีในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่องกิจการที่ทำร่วมกับครอบครัวนะคะพี่น้องคะนี่นะคะเออในไพ่สี่ไม้เท้าเนี่ยดีค่ะพี่น้องค่ะนะคะในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่เราเฝ้าหรือเลขที่บ้านก็ได้ส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขสี่สี่ห้าสี่ค่ะสี่สี่ห้าสี่ค่ะขอให้เฮงๆ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนพุธกลางคืนขึ้นเดวิลนะคะไพ่ตัวตนขึ้นเดวิลระมัดระวังเรื่องของการลงทุนลงหุ้นที่มีความเสี่ยงการทำอะไรที่ผิดกฎผิดระเบียบผิดศีลผิดกฎหมายไม่โอเคนะคะพี่น้องจ๊ะนี่ระมัดระวังเนาะอ่าการที่เราจะลงทุนอะไรก็แล้วแต่ก็ดูดีๆนะคะในวันพรุ่งนี้แล้วก็เขาบอกว่านี่ไพ่บุญบาปขึ้นนะในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันพุธกลางคืนน่ะต้องทำดีเท่านั้นน่ะนะคะพี่น้องคะเพราะขึ้นไพ่แบบเนี้ยเขาบอกว่าถ้าทำดีเทวดาก็อำนวยพรนะแต่ถ้าทำไม่ดีเนี่ยนะโดนทันทีนะคะโดนตัดโดนตัดสินทันทีนะคะพี่น้องแต่ไพ่นะคะขึ้นดีนะมีครูบาอาจารย์มี ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องวันพุธกลางคืนเป็นอย่างดีละค่ะนะคะขึ้นไพ่ใหญ่หมดเลยนะคะไม่น่าเชื่อนะดวงพี่น้องวันพุธกลางคืนอ่ะแย่มามากแล้วประมาณนี้แต่ต่อไปนี้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปอ่ะ ดวงพี่น้องนะคะพลิกปาฏิหาริย์เกิดนะคะเออดวงเปิดสุดว่างั้นเถอะนะคะเปิดสุดไปเลยนี่สุดๆเลยนะคะเป็นไปในทางที่ดีนะคะพี่น้องจ๋าอ่าฉะนั้นก็ยินดีล่วงหน้าเลยนะคะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนนี่นะคะนี่อะไรที่เราได้ทำเอาไว้เนี่ยจะประสบความสำเร็จทีละเรื่องทีละเรื่องแล้วนะจะขึ้นไพ่ The Star นะคะปิดท้ายเนี่ยนะคะฉะนั้นแล้วด้วยบุญกุศลที่เราทำมาเนี่ยนะคะเทวดาอำนวยพรนะปลดปล่อยเราละพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนเลขที่เฝ้าด้วยความเพียรส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขหนึ่งห้าสองศูนย์นะคะ เดี๋ยวนะคะหนึ่งห้า นะคะแล้วก็เก้าหนึ่ง หนึ่งห้าเก้าแล้วก็เจ็ดค่ะหนึ่งห้าเก้าแล้วก็เจ็ดค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีก็ยุ่งยีรุงตุงนางเลยเรื่องงานน่ะงานไม่เป็นระบบนะคะยุ่งมากแล้วก็อาจที่จะมีความขัดแย้งกับบริวารหน่อยนึงอะนะเพราะนั้นระมัดระวังนะแล้วก็มีหนึ่งเรื่องสองเรื่องให้ตัดสินใจนะคะดูว่าจะอึดอัดนะคะกดดันตัวเองยังไงไม่รู้นะเครียดตึงเครียดไปหน่อยนึงนะคะพี่น้องนะตัดสินใจเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดก็แล้วกันสุขภาพระมัดระวังด้วยนะคะเอ็นข้อกระดูกสายตาดวงตานะแล้วก็ในเรื่องของการเงิน นะคะถ้าเครียดเรื่องเงินมีเงินมีเงินเข้ามีคนช่วยเหลือเรื่องเงินยังคงมีเครดิตอยู่ส่วนเรื่องงานเคลียร์งานเรียบร้อยนะควบคุมทั้งงานบริวารได้เป็นอย่างดีนะคะพี่น้องคะอย่าได้เครียดนะในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนนะคะเป็นตัวเลขที่มีคนส่งให้มอบให้นะคะอืมเป็นเลขที่มีคนส่งให้มอบให้นะหรือไม่ก็เลขหน้าไพ่ก็ได้ เลขหน้าไพ่เจ้านี้ให้ห้าสองแล้วก็หกห้าห้าสองหกห้าขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์เล็งเงินอยู่อ่ะ ก้อนโตๆน่ะมีอยู่จริงค่ะพี่น้องค่ะหรือรอคอยเนี่ยเงินเข้านะคะหรือคิดวิธีการหาเงินนะคะก็มีเงินรออยู่นะคะพี่น้องขาหาเข้านะคะอ่าและก็พี่น้องวันศุกร์นะคะในวันพรุ่งนี้เนี่ยมีความรู้สึกว่านะคะเรื่องของงานก็เด่นเหมือนกันนะคะเรื่องของงานก็เด่นเหมือนกันเลื่อนเป็น step นะคะเลื่อนเป็น step เลยนะคะขยับขยายเนาะเงินมารัวๆนะเออแล้วก็ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะเล็งเงินไว้ก็มีเงินกองอยู่เจรจาเป็นเงินเป็นทองขายของดีนะคะพี่น้องคะเยี่ยมจังเงินทั้งนั้นนะคะเงินหมุนเข้ามาแต่ก็ยังคงเตือนเรื่องเงินระมัดระวังนะคะควบคุมเงินให้ได้นะคะพี่น้องคะเงินเข้าอย่างเงี้ยดูว่ายังคงเป็นเงินหมุนอยู่หมุนไปใช้มาหมุนลงทุนประมาณนั้นค่ะพี่น้องค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเลขที่เฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขเจ็ดแปดสามสอง เจ็ดแปดสามสองค่ะพี่น้องคะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันเสาร์ค่ะ นะคะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนล่ะ อ่าจักรพรรดิขึ้นสบายมากควบคุมงานเงินควบคุมบริวารควบคุมทรัพย์ได้นะคะแล้วก็โชคดีในเรื่องของบริวารคนรักนี่เห็นไหมคะอืมและก็ทุกอย่างประคับประคองดีขึ้นเยี่ยมนะคะแล้วก็อาจจะเดินทางอย่างไม่มีแปลนนะคะเร่งด่วนไปนะคะอ่าทำกิจทำการเนาะแต่วันพรุ่งนี้เตือนเรื่องเดียวค่ะอย่าอารมณ์ร้อนนะคะพี่น้องคะดูนะอารมณ์เป็นลมเป็นไฟไม่ได้ดั่งใจประมาณนั้นนะนะคะพี่น้องคะจะทำให้เราเสียการได้นะคะพี่น้องวันเสาร์นะเตือนเรื่องเดียวค่ะในวันพรุ่งนี้เรื่องอื่นดีค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนอ่าเลขเกี่ยวข้องกับพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข ส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขสี่ สี่นะคะแล้วก็สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สี่แล้วก็หนึ่งค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆเอาละค่ะพี่น้องค่ะเลขไอ้ไข่วัดเจดีนะคะมองเห็นชัดใช่ไหมคะเที่ยวนี้เนาะอ่า เลขเจ็ดสองสามค่ะพี่น้องค่ะเจ็ดสองสามค่ะพี่น้องค่ะขอให้โชคดีสวัสดีค่ะ